สนับสนุนรายการโดย UC2 Complex ตราสว มีส่วนผสมของ UC2 Anti-Nature Type 2 คอลลาเจนของลอนซาสหรัฐอเมริกา ยาเพียแคม ครีมทาถูนวด ปวดเมื่อยกล้ามเนื้อ เคล็ดขัดยอก ใช้ยาเพียแคมของนิวเจริญฟาร์มาซูติคอล
ปิดผมขาวให้เข้มสนิทติดทนนาน ปิดตำนานผมขาวด้วยแคร์บิว
สวัสดีครับเข้าสู่ข่าวเป็นข่าวสันติสุขมรงศรีครับ
อุบลรัฐเถาน้อยค่ะ
วันนี้3มิถุนายน 2567 นะครับเป็นวันดี
ค่ะ ค่ะ
เป็นวันมหามงคลนะครับวันเฉลิมพระชนมพรรษาสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี วันนี้ก็จะพยายามที่จะ ไม่พูดคำรุนแรงหนึ่งวัน
ค่ะ งั้นอย่าอ่านข่าวการเมือง
แต่ว่าวันนี้ข่าวการเมืองเนี่ยน่าสนใจ
<laughs> อืม
มีทั้งเรื่องกรณีของคณะก้าวหน้ามีทั้งเรื่องกรณีนิรโทษกรรม
ค่ะ ค่ะ
112 ตกลงจะเอายังไงรวมไปถึงประเด็นข่าวสารบ้านเมืองอื่นๆนะครับซึ่งเดี๋ยวติดตามรายละเอียดกันแต่วันนี้เริ่มต้นด้วยเรื่องนี้ก่อน คือเป็นเพจที่ดังมากก่อนหน้านี้ นะเพจแมน